ในปัจจุบันเนี่ยคนเรานั่งทำงานหน้าคอมนานๆใช้สายตาเยอะดูโทรศัพท์เยอะนะคะมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเนี่ยตึงเกร็งได้ง่ายโดยเราจะขูดไปยังบริเวณเส้นลมปราณบนใบหน้านะคะยังช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าแข็งแรงเมื่อผิวพรรณแข็งแรงก็จะทำให้ริ้วรอยร่องลึกเนี่ยลดลงได้ตามธรรมชาติเลยค่ะ การกัวซาเป็นการปฏิบัติรักษาผิวพรรณและใบหน้าด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะโดยเราจะใช้หินที่มีลักษณะโค้งมนมาขูดเบาๆบริเวณใบหน้าก็จะช่วยในการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและลมปราณอีกทั้งยังช่วยให้น้ำเหลืองและของเหลวไหลเวียนได้ดีขึ้นดังนั้นเขาก็จะมีสรรพคุณในการลดบวมนะคะแล้วก็ยังช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าแข็งแรงในปัจจุบันเนี่ยคนเรานั่งทำงานหน้าคอมนานๆใช้สายตาเยอะดูโทรศัพท์เยอะนะคะมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเนี่ยตึงเกร็งได้ง่ายดังนั้นการกัวซาก็จะช่วยในการคลายกล้ามเนื้อได้เช่นกันค่ะ โดยเราจะขูดไปยังบริเวณเส้นลมปราณบนใบหน้านะคะจะช่วยในการเพิ่มเลือดและออกซิเจนนะคะมาเลี้ยงบริเวณนี้ได้ดียิ่งขึ้นเมื่อเลือดและออกซิเจนเนี่ยมามากขึ้นแล้วก็จะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งโดยธรรมชาตินะคะและยังทำให้ผิวพรรณแข็งแรงเมื่อผิวพรรณแข็งแรงก็จะทำให้ริ้วรอยร่องลึกเนี่ยลดลงได้ตามธรรมชาติเลยค่ะโดยการกัวซาจะไม่ทำให้เกิดเป็นรอยแดงจ้ำสีม่วงรอยช้ำนะคะเพราะว่าเราใช้หินขูดเบาๆเนาะก็จะกระตุ้นเลือดฝาดบริเวณใบหน้าให้มีใบหน้าอมชมพูเปล่งปลั่ง การกัวซาร่วมกับการฝังเข็มนะคะก็จะช่วยในการลดรอยดำจากสิวฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะหรือหากท่านใดมีปัญหาผิวพรรณสิวฝ้ากระจุดด่างดำสามารถเข้ามาปรึกษาและรับบริการแพทย์แผนจีนได้ที่สหคลินิกเซนดีไซน์นะคะในคลิปถัดไปเราจะมาสอนวิธีการกัวซาเองง่ายๆนะคะทำเองได้ที่บ้านรอติดตามกันนะคะ